สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรากำลังจะขับรถไป
Sky is nice.
ซื้อของนะคะ ซื้อไฟที่จะมาส่องให้ต้นไม้นะคะที่เอาเข้ามาในบ้านตอนหน้าหนาวนะคะ มันเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมันต้องมีไฟค่ะ มันถึงจะโตนะคะ ทีนี้ตอนนี้เรากำลังขับรถไปนะคะ ดูสิคะท้องฟ้าสวยมากเลยอะวันนี้แต่จริงๆตอนเช้ามืดครึ้มนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาถึงที่มนาดแล้วนะคะ ก็จะมาซื้อไฟค่ะ สามีก็เลือกนะคะ เลือกจังเลยเลือกเยอะมาก <laughs> ให้ช่างเลือก อันโน้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ดีสรุปแล้วก็เลือกได้ค่ะ ได้มา2หลอดค่ะ ก็พอดีเลยกับกระถางต้นไม้ของเรานะมีอยู่ไม่มากค่ะ โอเคค่ะ พอมาที่นี่นะคะ มันก็จะมีเขาจะขายอีกแผนกมันก็ขายพวกเนี่ยต้นไม้พวกปุ๋ยพวกดินปลูกผักอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเจอฟักทองนะคะ โอ้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ดูสิคะเขาเอามาเพื่อฟักทองแบบนี้นะคะ เข้ามาเพื่อประดับวันฮาโลวีนค่ะ คนก็จะมาซื้อกัน อ้าว นี่ก็มาเจอพริกค่ะ <laughs> พริกกำลังแดงเลย บอกแฟนจะซื้อแกบอกเขาเอาไว้โชว์เขาไม่ได้ไว้กิน ค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อไฟนะคะสำหรับต้นไม้มาแล้วนะคะ ไฟเพื่อจะได้ส่องเขาให้มีแสงในเวลากลางคืนหรือกลางวันนะคะ อยู่ในนี้มันก็จะมืดเนอะดูว่ามีอะไรบ้าง ต้องเอาเข้าบ้านแล้วค่ะ ตะไคร้นะคะกำลังขึ้นเลย อันนี้เขาเรียก celery นะคะ หรือว่าเป็นตั้งโอฝรั่งนะคะใบใหญ่ๆ อันนี้อยู่ข้างนอกใกล้ตายแล้วต้องเอามาข้างในค่ะ อะไรนะโหระพาของที่นี่ค่ะ อันนี้ชะพลูค่ะ ซื้อมาจากร้านเอเชีย แล้วก็เอาก้านมาปักไว้มันก็ขึ้นนะคะ ก็เลยเอามาไว้ในนี้ อันนี้โหระพาบ้านเราค่ะ อันนี้ก็ celery ค่ะ celery ที่อันนี้นะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ตัดเอาต้นนะคะ ต้นมันกินใบหมดแล้วตัดเอาต้นมันมาแช่น้ำ น้ำมันก็ออกรากเขาเลยพาไปปักดินนะคะ ดูสิคะว่ามันสวยมากเลยใบใหญ่ๆ อันนี้ออกแล้วก็มาตัดใส่ข้าวต้มค่ะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวต้องมาอยู่ในนี้ผักทั้งหลายเนี่ยค่ะ ต้นไม้ต้องมาอยู่ในนี้ในบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของ <laughs> นี่จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ที่ทำน้ำอุ่น ในห้องนี้ก็จะเป็นที่ซ่อมนะคะ ซ่อมโน่นซ่อมนี่ค่ะ ของเยอะมาก <laughs> มันเป็นห้องเก็บของนะคะ อยู่ในนี้ก็ประมาณกี่เดือนนะ ก็จนถึงหน้าร้อนนะคะ ที่ให้อากาศอุ่นขึ้นต้องปีหน้านั่นแหละค่ะ อยู่หลายเดือนเลยในเนี้ย